จะแหบแห้งไปต้องไปจิบน้ำนะคุณแม่ย่าเนาะสวัสดีจ้า,ยายดีใจที่นะคุณยายดำนะคุณยายดำบอกสวัสดีค่ะนะสวัสดีเช่นกันค่ะคุณยายดำสวัสดีนะคะนะคุณมโนนนะฮะ,ะเปิดบ้านนะคะเปิดบ้านเปิดบ้านของตัวเองเนาะนะคะในช่วงของเวลา ทักทายจับไม้จับมือกันได้นะคะคุณยายสมศรีน้องพันษาก็ออกอากาศจังหวัดชนบุรีนะฮะส่วนพี่เหมียวมีทักทายกับคุณแม่แก้วแฟนเพจนะฮะขอบคุณคุณแม่แก้วด้วยนะคะคุณแม่แก้ววันนี้เนาะมาให้นะฮะเปิดบ้านนะคะเปิดบ้านเปิดบ้านของตัวเองเนาะนะคะในช่วงของเวลาพูดคุยกันนะฮะ ขอขอบคุณระบบ AI ด้วยนะคะตอนนี้ก็เนาะนะคะคุณมาโนนี่ก็เป็นผู้ผู้รู้นะฮะคอยให้กำลังใจนะฮะให้ไปพิมพ์วัดนะคะคุณดอกรักดีอันกองนะะสวัสดีจ้าคุณมุชชัยรัจ,จ้าน้องพินก็ขอให้ผ่านไวๆสวัสดีทักทายเนาะ,ะแม่ญาติหลายบอกไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย เช่นกันเนาะนะเพื่อนทำนะคะเวลาเพื่อนๆเนาะชาวครีเอเตอร์ที่เข้ามาในห้องไลฟ์สดนะมาให้กำลังใจกันแล้วก็คุณอัมพรบุราคอแม่แก้วนะคสวัสดีจ้ากับน้องดอกรักเรียนกองนะคะคุณอามีนะคะเช่นกันนะคะกับคุณพวงแก้ววงสกุลนะคะสวัสดีมีความสุขค่ะ จาก็สวัสดีค่ะทักทายกับน้องพินสายพินนะฮะ<ม>อ๋อน้องพินบอกไม่ได้ไลค์ค่ะพี่โอ้ระบบไอด้วยเนาะนะคะก็มีลมนะ,ะมันมีลมพัดก็มานะคะคาองใกล้ๆว่าฝนจะตกเนาะ,ะแต่ก็ยังไม่ทราบว่าจ,จะตกหรือเปล่าเราไปฟังรูไปได้ความรู้มานะคะเราต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนไปตอบคอมเมนต์เพื่อนนะฮะเขียวหมดแล้วนะ,ะตอนแรกก็ ติดแดงเนาะนะคะ,ะมีแดงมีอะไรท่นี้ก็ปรับโคงนะฮะไปนี่แหลเป็นหนึ่งนะ,ะที่เปิดบ้านก่อนจาสิบเอ็ดโมงแล้วจ้านะะจ้าน้องสาวรักษณ์เนาะอันนี้ก็เลยเลยสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะน้องพินนะคะคุณยายดำนะฮะสวัสดีคุณมโนธเกิดสุขเช่นกันนะคะคุณยายดำะะคุณยายดำบอกสวัสดีจ้านะคะ คุณยายใดให้ห้องไร้สดของสมิตาออเงนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะวันนี้มีเพื่อนใหม่ๆม,มาขอบคุณระบบ AI ด้วยนะคะที่ชาหาดบางแสนเนาะช่วเงเย็นๆนะเปนั่งกินลมชมวิวกันนะ,ะประมาณ5้าโมงมาโนดเกิดสุกนะยินดีต้อนรับนะคะแม่แก้วแฟนเพจนะ,ะบอกว่ามาครั้งแรกเนาะนะค,ะ,คะน้องพีนก็สวัสดีท่านนะคะ ตั้งใจอยู่ว่าจะให้ได้นะเพิ่มเพิ่มจำนวนคลิปเนาะเผื่อว่าจะได้ผ่านเราก็เนาะต้องปรับนะปรับทุกอย่างนะคนะไม่ว่าจะนะในเรื่องของนะนะคุณย่าหลายเนาะคุณย่าก็ก่อตัวไปก่อนเนาะนะคนะคุณย่าวันนี้มีคุณย่าคุณยายนะะ แล้วก็คุณแม่คุณแม่แก้วนะคะแม่แก้วเดินทางมาไม่ถึงกันเลยนะคะคุณระบบ AI นะคะสมิตาก็นั่งพูดอยู่คนเดียวนะรายงานรายงานยืนยันตัวตนเพื่อนๆไปด้วยนะคะนะตะทักทายกันน้องพวงแก้ววงสมุนนะะนี่ก็สาวงามจากนครราชเกียวทักษปรนะบอกสวัสดิ์การเชื่อมต่อช้านะคะ คุณการเติมต่อช้านี่นะฮะแม่ผู้มีอารมณ์ดีแะอารมณ์ขันนะ,นะแม่กแก้วแฟนเพจก็ทักดีขึ้นนะมีประสิทธิภาพดีขึ้นคุณขวัญเดือนหมอขอเดินทางต่อนะคะนะขอบคุณค่ะน้องขวัญเดือนนะ,ะโชคดีนะคะน้องขวัญเดือนนะ,ะสวัสดีค่ะคุณเสาวลักษ์นะเสาวลักษณ์อุกก่มนาะย น้องพิมทักทายกับน้องสวักนะฮะยังยังได้ตกนะเรียกว่าตกแบบเอ่อลมพรมถนนนะไม่ให้ไม่ให้มีฝุ่นใช่ไหมครับค่ะยินดีค่ะยินดีรับกำลังใจนะคะจากคุณมโนตเกิดสุขเนาะนะฮะ มาให้ไม่ได้ไหลเนะเาะอ๋อค่ะอ๋อของพินอังคารพุธอ๋อวันอังคารพุทธนะคะ,ค,ะ,ค,ะคุณยายดำนะ,ะสวัสดีค่ะทักทายกับสวรักนะฮะสวรักษ์ก็เนาะเออเราก็รู้จักอาเจสีมานะฮะขอบคุณนะคะนะสมิตาก็ขออนุญาตเนาะนะะปิดบ้านนะคะคืนเวลาให้กับเออของประเทศไทยนะคะก็ แลนะเป็นเพื่อนกันได้ฮนะเป็นเพื่อนกันได้คุณเขียวหมดแล้วนะตอนแรกก็ติดแดงเนาะนะฮนะมีแดงมีอะไรแันนี้ก็ปรับปรุงนะฮนะไป,ไป,ไปนะี่แหลไปทีนะ่อะไรละ่ะเจอกันตั้งแต่สะสมนาทีจนกระทั่งน้องเขาผ่าเลดน,นะฮะอันนี้แม่แก้วแฟนเพจก็มาให้กำลังใจนะฮะ มาทักทายพูดคุยเนาะนะฮะแม่แก้วก็บอกตอนช่วงสะสมนาทีบางทีก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูนาทีของตัวเองเท่าไหร่นะกนะะ็เหนือ่อยนะถึงนะฮะนะเปิดบ้านนะคะเปิดบ้านเปิดบ้านของตัวเองเนาะนะคะอา่าในช่วงของเวลา,าแม่แก้วก็บอกยินดีนะคะยินดีที่ได้ คุณมากเลยนะคะที่อยู่ใกล้ๆตัวเราอ่าเราส่งความสุขให้กันทุกวันนะฮะช่วงไรสดเนาะนะะเพื่อนมาจะเป็นเพราะช่วงหน้าฝนหรือเปล่าเนาะสัญญาณก็ไม่ค่อยดีบางวันไปนั่งอยู่ในครัวหลังใดแล่เนี่ยเดี๋ยวพอลงจากไลรสุภิตาก็ตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ก็อ่าข้าวเที่ยงกินนิดหน่อยอ ทำคลิปบ้างผ่านมาเช่นกันนะฮะก็สนับสนุนนะฮะสนับสนุนให้กำลังใจถึงเพื่อนๆที่จะผ่านไปแล้วกับระบบ AI อยู่นะ,ะท่านใดเนาะจะมานะฮะทักทายพูดคุยกับสุมิตามาช่วยเปิดบ้านในห้องไร้สดนะฮะสองสุมิตานะคะ,ะ,คะ,ะวันนี้นะฮะคุณระบบ AI ไเนาะได้พาเพื่อน ให้เปิดชอ่องเนาะให้เพื่อนใหม่ๆได้เข้ามาทักทายกับสุมิตาออกเองนะคะนะคุณมาริวันน้องสวรักษ์นะคะนะแม่แก้วแฟนเพจนะคะบอกว่ามาส่งกำลังใจจ้านะจากนาครพนมเนาะมาไกลนะคุณแม่แก้วแฟนเพจนะคะก็สวัสดีจ้าน้องยุพินนะน้องยุคทักทายกับน้องยุพินฟองเกิดนะคะสี่นะคนะมาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆเ,เหมือนเดิมน,นะคะ เหมือนเดิมเป็นประจำประจำนะคะวันนี้ตรงกับวันพัสหัสแม่ย่าหลานหลาย,ลาย,ลายบอกขอตัวไปต่อจ้านะ,ะจ้าขอบคุณนะคะแม่นะฮะคุณแม่แก้วบอกโอ้อยังไม่ผ่านจ้าะยังไม่ผ่านสมิตาก็ขอเป็นกำลังนะฮะคุณมาโนน,นี่ก็เป็นผู้ผู้รู้นะฮะคอยให้กำลังใจนะคะ ให้บายบายใจให้เช็ดกันนะคะคุณแม่แก้วอยู่ในช่วงของสะสมนาทีอยู่เปล่าคะ่นะมีช่วงไ์สดช่วงไหนเนาะกนะ็ขอบคุณนะคะผ่านมาเจอเห็นหะ้องสุมิตาแต่ไลสดเข้ามาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านกำลังใจให้อ,อนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะวันนี้น้องเพื่อนๆก็มีทั้งพ,พิมพ์วัดนะคุณตอกรักดีอันกองนะ,ะสวัสดีจ้าคุณมุชชัยรัชจ,จ้าน้องพินก็ขอให้ผ่านไวๆทักทายจับไม้จับม,จมือกันได้นะคะคุณยายสมศรีน้องพันษาก <นะ S 2> ็ออกอากาศาจังหวัดชนบุรีนะ,ะส่วนพี่เหมียวทายกับน้องยุพินฟอมเกิดนะคะนะ แม่แก้วแฟนเพจนะฮะทักไทยกับยายดานะสวัสดีจ้านี่อขออภัยนะคะวันนี้พูดพูดไปก็จะเสียงจจังหวัดนคปรปฐมทางแบ่แก้วนะฮะก็เป็นก็เรียกว่าเนาะให้กําลังใจว่า AI ก็ให้เราได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะเราก็มีความสุขนะฮะสุขในการทํางาน พอว่างเราไปจางไหนด้ห,หยิบโทลปีนี้น้ำค่อนข้างจะน้อยหน่อยน้ำค่อนข้างจะน้อยแล้ว